น้องมะนาวแนะนำตัวนิดนึงลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรมณีคงอรุณชื่อเล่นชื่อน้องมะนาว วันนี้หนูจะมาโชว์ความสามารถพิเศษโดยการร้องเพลงเจ็บตรงนี้ ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายขอให้พลันโชคโชคอำนวย เป็นท่านหญิงขอให้ถูกหวยรวยทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ปวดหัวกินยาได้ก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายห่วง มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแค่ไก่เป็นนวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ไก่เป็นนวดให้แน่โอ้ย ขอจูดให้น้องแน่ อายเอ้ยเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังใดบ่ฮู้ น้ออาย อายเอ้ยเจ็บอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทั้งเจ็บทั้งกาย ลองเฮ็ดแนว ปวดหัวกินยานี่ก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนปวดกายหายปวด แต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากหัวใจดำ อยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้สินวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแค่ก็มานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้สินวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแค่ก็มานวดให้แน่ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นการแสดงจบแล้วเนาะ ไม่อยากให้จบเลยนะคะ สนุกมากๆ ตอนนี้นะคะขออนุญาตเปิดโหวตค่ะกำลังใจน้องมะนาวได้เลยนะคะ วันนี้น้องมะนาวนะคะทำการแสดงและวันนี้มีแดนเซอร์ประจำตัวมาด้วย โอ้โห มีทิปด้วยนะคะ ครูก้อยให้พิธีกรด้วยได้ไหมคะ โอ้โห นะคะ วันนี้ครูก้อยก็มาแจกทิปน้องๆด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เหลือ สามสิบ วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการให้กำลังใจน้องมะนาวค่ะ โอ้โห มีการแจกทิปแดนเซอร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เหลือ สิบห้า วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ มีกำลังใจเพิ่มเติมอีกไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องมะนาวเพิ่มเติมนิดนึงลูก ซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
หนูซ้อมทุกวันค่ะ เพราะหนูชื่นชอบในการร้องเพลง และครั้งสุดท้ายนี้ หนูอยาก หนูขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวกำแพงเพชรและท่านคณะกรรมการทุกท่าน หนูได้ไปไมค์ทองคำมาแล้วหนึ่งรอบ และหนูได้ผ่านรอบออดิชั่น หนูก็เลยอยากขอ แรงเชียร์แรงใจจากท่านคณะกรรมการ และผู้มีเกียรติจากชาวกำแพงเพชรทุกท่าน หนูก็ขอให้ทุกท่านเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตทำการปิดโหมดไปด้วยเลยค่ะนะคะ ก็นอกจากจบเวทีนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องมะนาวเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะนาวผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ